อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีด้วยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคาบที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เรื่องมารยาทในการเขียนนั่นเองนะครับคุณลูก เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปด้วยนะครับ ในหน้าที่ สามสิบ นะครับ วิชาหลักภาษานะครับ
ละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวจะไม่ได้มากับใครใช่ไหม
มารยาทในการเขียนนะครับ การเขียนมีคุณค่าพัฒนาการสื่อสาร ฝึกเขียนให้เชี่ยวชาญ สร้างผลงานถูกแนวทาง
แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอ
เดี๋ยวเรามาดูคุณค่าและประโยชน์ของการเขียนกันนะครับ ในหน้าที่ สามสิบ นะครับ คุณค่าและประโยชน์ของการเขียนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นเครื่องมือในการจดบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์และประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คิดไม่ดี
และเป็นสื่อในการถ่ายทอดความรู้ความคิดไปสู่บุคคลอื่นได้
มองกันที่ภายในโปรดมอง
เป็นสื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างบุคคล และช่วยพัฒนาความคิดของผู้เขียนไปยังผู้อ่านนั่นเองนะครับ นี่คือคุณค่าและประโยชน์ของงานเขียนนะครับ
แค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าคิดว่ากันข้างในหัวใจฉันมี
ต่อไปคุณลูกมาดูข้อควรปฏิบัติและมารยาทในการเขียนนะครับ มีด้วยกันเจ็ดหัวข้อนะครับ หนึ่งนะครับ ควรเลือกกระดาษสีขาวนะครับ มีเส้นบรรทัดไม่ยับหรือฉีกขาดนั่นเองนะครับ คุณลูกที่น่ารัก สอง เขียนด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด หรือไม่ก็ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดก็ได้นะครับ ตามที่เราเห็นสมควรนะครับ
จองฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใคร
และเน้นย้ำนะครับ ต้องสะกดคำให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าการเขียนเรื่องการถูกต้องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะครับ
แค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มี
ต่อไปนะครับ เขียนประโยคให้ถูกต้องนะครับ ตามหลักไวยากรณ์นะครับ ต้องมีประธาน มีกริยา หรือมีกรรม หรือมีประธานกับมีกริยาก็ถือว่าเป็นประโยคแล้วนะครับ และห้านะครับ เขียนเว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ หากว่าลูกเว้นวรรคตอนผิดนะครับ จะทำให้งานเขียนเราเกิดความผิดพลาดได้อย่าง อย่างมากมายเลยนะครับ คุณลูกที่น่ารัก
เมื่อไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่
และหกนะครับ เขียนย่อหน้าเพื่อให้เห็นความสำคัญของข้อความด้วยนะครับ เพราะว่าย่อหน้าจะบอกถึงการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งนะครับ
มองกันที่ภายนอก
และสุดท้ายนะครับหากเขียนผิดนะครับต้องลบให้สะอาดนะครับไม่ควรขูดหรือขีดหรือฆ่านะครับทั้งนี้นะครับรวมถึงสาระสำคัญนะครับของข้อความที่เขียนต้องสุภาพนะครับไม่เขียนข้อความให้ผู้อื่นเสียหายนะครับสำคัญมากๆเลยนะครับคุณลูกที่น่ารัก ทั้งหมดที่คุณครูกล่าวมานี่คือมารยาทของการเขียนนะครับ หากว่าลูกมีข้อสงสัยนะครับเรื่องของมารยาทการเขียนลูกก็สามารถสอบถามมาในไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ชิ้นงานการบ้านในวันนี้นะครับให้ลูกทำแผนผังความคิดนะครับเรื่องของมารยาทในการเขียนนะครับให้ทำทำมาอย่างสวยงามเลยนะครับเจ็ดหัวข้อนี้นะครับทำมาแบบสวยงามเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับวัสสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์